ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทย โดยครูแอ๋มธนพรจันดวงอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำประสมค่ะ เราลองมาดูกันเลยนะคะว่าคำประสมเป็นยังไงบ้างนะคะ คำประสมคือคำที่สร้างจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไป เกิดเป็นคำใหม่ มีความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิม ส่วนมากมักจะเป็นการประสมระหว่างคำไทยกับคำไทย แต่ก็อาจจะมีคำประสมบางคำที่ประสมระหว่างคำไทยกับคำภาษาอื่นด้วยนะคะ ลักษณะของคำประสมนะคะ จะเป็นคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาผสมกัน และทำให้เกิดคำใหม่ เห็นไหมคะ เอามาเชื่อมกัน แต่ก็ยังจะมีความหมายเดิมหรือเข้าความหมายเดิม ยกตัวอย่างเช่น คำว่าลูกน้ำหมายถึงลูกของยุง แต่เวลาเรามาแยกกันเราจะได้คำว่าลูกหมายถึงบุตร หรือหมายถึงลูกของคน หมายถึงลูกของสัตว์ ส่วนคำว่าน้ำหมายถึงของเหลว แทนที่คำว่าลูกน้ำจะหมายถึงลูกของน้ำหรือลูกของของเหลว แต่กลับหมายถึงลูกของยุง เห็นไหมคะ ว่าคำว่าลูกน้ำคือคำประสมที่เป็นคำที่มีเค้าความหมายเดิม แต่มันคือความหมายใหม่นั่นเองนะคะ คำประสมยังสามารถแยกเป็นคำๆได้ และคำที่แยกได้แต่ละคำจะมีความหมายต่างกัน เมื่อนำมารวมกัน ความหมายจะต่างไปจากคำเดิมนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า คอห่าน ได้มาจากคำว่าคอ หมายถึงส่วนหนึ่งของร่างกายที่ต่อกับศีรษะและลำตัว ส่วนคำว่าห่าน หมายถึงชื่อนกจำพวกหนึ่งที่มีคอยาว เวลาเอามารวมกันแล้ว ไม่ได้หมายถึงคอของเจ้าห่านนะคะ แต่หมายถึงส่วนของโถส้วม เห็นไหมคะว่าอันนี้คือความหมายใหม่โดยสิ้นเชิง ไม่เหลือเค้าโครงของความหมายเดิมอยู่เลยนั่นเองนะคะ คำประสมที่มาผสมกันอาจจะเป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่าเข็มทิศ คือคำไทยผสมคำบาลีเออคำไทยผสมคำสันสกฤตนะคะคำว่าเข็มเป็นคำไทยคำว่าทิศเป็นคำสันสกฤต ได้คำใหม่ความหมายใหม่นะคะ คำว่ารถเก๋งเป็นคำบาลีผสมกับคำภาษาจีนนะคะคำว่ารถเป็นภาษาบาลีคำว่าเก๋งเป็นภาษาจีน ก็ได้ความหมายใหม่เช่นกัน คำว่า ห้องโชว์ก็คือคำภาษาไทยผสมกับภาษาอังกฤษ ได้ความหมายใหม่คือคำว่าห้องโชว์หมายถึงห้องที่เอาไว้สำหรับโชว์ข้อมูลโชว์ อุปกรณ์ต่างๆของเรานั่นเองนะคะ คำว่าราชวังมาจากคำภาษาบาลีบวกกับคำไทยคำว่าราชหรือราชะเป็นภาษาบาลีส่วนคำว่าวังเป็นภาษาไทยพอเอามารวมกันแล้วก็คือที่อยู่ของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ คำประสมเกิดจากคำมูลซึ่งมีลักษณะเป็นการย่อคำหลายๆคำส่วนมากมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่านัก ชาวช่างหมอผู้ของเครื่องตัวอย่างเช่น นักนะคะก็จะมีคำว่านักร้องนักเรียนนักเขียนแบบนี้นะคะ คำว่าชาวก็มีคำว่าชาวบ้านชาวเมืองชาวนา เครื่องก็มีคำว่าเครื่องไม้เครื่องบินเครื่องมือที่ก็ยกตัวอย่างคำว่าที่นอนที่ดินที่นั่งนะคะคราวนี้เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องของคำประสมไปแล้วเราจะมาพูดถึงแบบฝึกหัดของเราบ้างนะคะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแม่บทมาตรฐานหน้า แปดสิบเก้า และ เก้าสิบเก้า สองหน้านะคะ ในหน้า แปดสิบเก้า นะคะ ข้อหนึ่งจะมีช่องเขาเรียกว่ามีกรอบเนาะสองกรอบนะคะให้นักเรียนนำกรอบที่หนึ่งและกรอบที่สองมารวมกันเอามาบวกกันนั่นเองนะคะโดยให้ได้คำประสมที่ถูกต้องและเป็นคำใหม่ที่มีความหมายใหม่หรือมีความหมายใหม่แต่ยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่ก็ได้นะคะคุณครูยกตัวอย่าง คำแรกของเราเลยนะคะคำแรกของเราในช่องแรกเอากรอบแรกมาเป็นคำแรกนะคะกรอบแรกมีคำว่ารถหูของน้ำเล่นต้นม้า รองพิมพ์แล้วก็แก้นะคะ เราจะนำคำแรกมาแล้วก็นำไปผสมกับคำในกรอบที่สอง ข้อแรกของเราคุณครูขอยกตัวอย่างคำแรกเลยนะคะคุณครูยกตัวอย่างคำว่า รถนะคะ คำแรกของของเราคือคำว่ารถ นะคะ อ่าคราวนี้เราลองมาดูว่าเราจะได้รถอะไรนะคะรถอะไรนะคะอ่า ลองดูนะรถบนได้ไหม อืมไม่น่าจะได้เนาะรถเล่นได้ไหม อืมก็ฟังดูแปลกๆรถไม้ได้ไหมอืมก็ฟังดูเข้าทีนะแต่ลองอีกคำดีกว่าดีไหมคะรถเท้ารถขยะ รถมืด รถพลิกรถเบารถงานรถดีด ในที่นี้คุณครูมองว่ารถขยะน่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาเขียนเป็น รถ ขยะนะคะ พอรถขยะความหมายของเขาจะเป็นความหมายใหม่ แต่มีเขาความหมายเดิม เพราะว่าคำว่ารถก็คือยานพาหนะใช่ไหมคะ รถขยะก็คือรถที่นำมาขนขยะจากบ้านเราจากชุมชนของเราออกไปทิ้งให้นะคะ อ่ะ คราวนี้ครูขอยกตัวอย่างแค่สองคำนะคะ ยกให้อีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าหู คำว่าหู เราจะหูอะไรดี อ่า เราเห็นแล้วเราจะได้คำว่าหูเบา อันนี้จะกลายเป็นคำใหม่ที่มีความหมายใหม่ไปเลยโดยสิ้นเชิงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าหูเบาแปลว่าหูเราปลิวออกไปหรือลอยออกไปนะคะ แต่หมายถึงเราเป็นยังไงคะ เชื่อคนง่ายนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าหูเบา คราวนี้ให้นักเรียนนำคำในกรอบที่หนึ่งและกรอบที่สองมารวมกันให้ครบทุกคำนะคะ แล้วเขียนลงไปในแม่บทมาตรฐานได้เลยนะคะ ส่วนในข้อที่สองใหญ่ให้เขียนคำประสมจากคำที่เขากำหนดให้ โดยพิจารณาความหมายในวงเล็บด้วยว่ามันน่าจะเป็นคำประสมคำไหนนะคะ อย่างข้อแรกเขาให้คำว่าหมากมา แล้วส่วนความหมายของมันก็คือคำว่าการละเล่นของเด็กไทย เราลองมาดูกันนะคะว่าหมากอะไรจะคือการละเล่นของเด็กไทยนะคะ อ้าว จึ๊บ เดี๋ยวคุณครูขอปากกานิดนึงนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ หมาก นี่คิดว่าหมากอะไรคะ หมากเก็บนั่นเองนะคะ เป็นการละเล่นของเด็กไทยนะคะ คราวนี้คุณครูขอเว้นลงไปนะคะ เอาเป็นคำว่า เอาคำว่าฟื้นแล้วกันนะคะ คุณครูขอเว้นไปเยอะๆ เพราะว่าคุณครูเขียนลำบากในการเขียนใกล้กันนะคะ ฟื้นที่ทำให้กลับมาเจริญงอกงาม มันก็คือคำว่าฟื้นอะไรเอ่ย ฟื้น ฟู แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ความหมายใหม่ออกมาเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูในหน้า เก้าสิบเก้า กันบ้าง ในหน้า เก้าสิบเก้า เขาให้นักเรียนนะคะ นำคำที่อยู่ในกรอบใกล้ๆแมลงเต่าทองเราเนี่ยนะคะ มาแยกชนิดออกเป็นสองชนิดก็คือคำกริยากับคำวิเศษ คำกริยาคุณครูเคยบอกไปแล้วว่าก็คือคำที่สามารถแสดงอาการได้ ส่วนคำวิเศษก็คือคำที่บอกรูปรสกลิ่นสีเสียงสัมผัสต่างๆได้ใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าอันไหนเป็นคำกริยา อันไหนเป็นคำวิเศษ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ชนิดละหนึ่งคำนะคะ อย่างคำกริยาเห็นชัดเลยนะคะ ในคำแรกคำว่า เมาส์คุณครูหายไป อ่า ก็คือคำว่า ยิ้มนะคะ ยิ้ม อ่า และคำวิเศษที่เราเห็นชัดเจนเลย เพราะครูบอกแล้วว่ารูปรสกลิ่นสีเสียง ใช่ไหมคะ สี สีอะไร สีแดง เห็นไหมคะ ได้สีแดงเลยนะคะ ส่วนข้อสองใหญ่ให้แต่งประโยคจากข้อหนึ่งลงในสมุด คุณครูขออนุญาตยกเลิกข้อนี้นะคะ ไม่ต้องทำนะคะ ไม่ทำนะคะ อ่า เราจะมาทำในข้อสามเลยนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ไม่ใช่คำประสมนะคะ อันนี้ที่เป็นคำผสมอยู่แล้วไม่ต้องไปขีดเขานะคะ ขีดเฉพาะคำที่ไม่ใช่ อย่างข้อหนึ่งมีคำว่า ผงขาว ผงชูรส ผงซักฟอก ผงฟู ผงเข้าตา อันที่ไม่ใช่คำประสมก็คือคำว่า ผงเข้าตา และครูบอกแล้วนะคะว่าเวลาขีดเส้นใต้แบบนี้ให้ใช้ปากกาน้ำเงินขีด เพื่อว่าเวลาที่เราตรวจงานและใช้ปากกาแดงในการแก้ไขเราจะได้เห็นกันได้ชัดเจนว่าอันไหนคืออันที่เราขีดมา อันไหนที่คืออันที่เราตรวจและมีการแก้ไขนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เรื่องของคำประสมคุณครูจะฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากนักเรียนมีข้อสงสัยใดๆ ให้นักเรียนสอบถามคุณครูได้ทั้งทางไลน์ส่วนตัว และทางในและทางกลุ่มห้องไลน์วิชาภาษาไทย ห้องเรียนครูแอ๋มได้เลยนะคะ สามารถแชทเข้ามาถามได้ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามคุณครูได้เองเลยนะคะ และถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำแบบฝึกทักษะในแม่บทมาตรฐาน นักเรียนเข้ามาเรียนกับคุณครูในตอนที่คุณครูออนไลน์เยอะๆนะคะ แล้วหนูจะสามารถตอบโต้และพูดคุยกับคุณครูได้ จะได้ซักถามข้อสงสัยได้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้ หวังว่านักเรียนของคุณครูจะทำงานอย่างมีความสุข และส่งงานในอัลบั้มงานในห้องไลน์วิชาภาษาไทย ห้องเรียนครูแอมได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ